เคยไหม แค่หัวเราะเสียงดังก็กลายเป็นเสียงสุดท้ายในชีวิต กลางทุ่งกว้างที่ลมพัดต้นหญ้าเอียงไปมา เอกเพิ่งได้รับข่าวดีว่าสอบติดมหาวิทยาลัยดังในเมือง ความฝันที่เขารอคอยมานานตลอด 18 ปี ในความตื่นเต้น เขาเงยหน้าตะโกนด้วยเสียงหัวเราะก้องกังวาน ร่างกายเต็มไปด้วยความดีอกดีใจจนเนื้อตัวสั่น เสียงหัวเราะนั้นสะท้อนกลับมา แต่บางอย่างไม่เหมือนเดิม มันยาวขึ้น แหลมขึ้น เหมือนมีใครหัวเราะตอบจากทุ่งหญ้าอีกฝั่ง เอกหยุดชะงัก ดวงตากวาดมองรอบๆ แต่ทุ่งก็ยังว่างเปล่า ท้องฟ้าเริ่มหม่น เมฆคลุมคลั่ง เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่เสียงสะท้อน จึงหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้เสียงตอบกลับไม่ใช่เพียงเสียงสะท้อน แต่เป็นเสียงหัวเราะหลายเสียงซ้อนกัน ดังขึ้นเรื่อยๆ จากทุกทิศทุกทาง ราวกับมีฝูงคนมาห้อมล้อม หัวใจเอเต้นแรง เนื้อตัวสั่นเทิ้ม ร่างแข็งทื่อไม่อาจขยับได้ เสียงหัวเราะเหล่านั้นเย็นละเยือกจนวิญญาณแทบหลุดลอย สุดท้าย เงาดำรูปร่างคล้ายมนุษย์โผล่ขึ้นมาจากทุ่งหญ้า มันหัวเราะแทนเขา ก่อนฟ้าข้อมือดึงร่างเขาลงไปในความมืด ที่ไม่มีใครได้ยินเสียงอีก